เมื่อเธอไม่โต และดูท่าทางจะเป็นโรค เราให้โอกาสคุณมานานแล้ว สรุปแล้วเธอไปจากสวนฉันซะ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับที่เห็นคือทุเรียนหมอนทองครับ หมอนทอง2 ปีกว่า เจอเชื้อราเล่นงานกระปัดกระปัดกระปัดกระแป๊ดพยายามตัดช่วยแล้วอะไรเลยมันก็ไม่ work พอยอดใหม่มาก็เจอ น่าจะเป็นเพลี้ยไฟหรือเปล่าเล่นงานอีกนะครับ ซึ่งมีต้นทุเรียนพันธุ์ทองคำนะครับ ทองคำเขากำลังไปได้สวยนะครับ แตกยอดดีพุ่งชะลูดแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ เอาเธอออกไปซะหมอนทอง หมอนทอง เหลือไว้ทองคำทุเรียนทองคำจากบุรพาพันไม้ครับ ท่าใหม่จันทบุรีกำลังสวยครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นทุเรียนเบญจพรรณครับ ที่เป็นนอกเหนือจากหมอนทองก็จะเป็นนี่แหละครับ ทองคำได้จัดการหมอนทองไปแล้วนะครับนู่นครับคนยุนู่นนะคนยุอยู่ให้จัดการก็ตามคำขอครับ เรียบร้อยว่าจะนานแล้วครับ ว่าจะนานแล้วเหมือนปีนี้เจ้าทองคำเขาพุ่งดีครับ ก็เลยเอาออกซะเลยทิ้งไกลๆเลย
เอาไปกองไฟค่ะ
ทิ้งไกลๆเลย
เดี๋ยวไปกองไฟค่ะ
ทิ้งไกลๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวติดกันอันนี้ก็หมอนทองครับ หมอนทองต้นละ60 บาทครับต้นนี้เพิ่งปลูกได้ไม่ถึงเดือนนี่หมอนทองครับ จริงแล้วต้นนี้กับต้นนู้นปลูกวันเดียวกันครับ แต่ต้นนี้เขามีปัญหาเรื่องราชมพูนะก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนยอดใหม่นะครับ ตอนนี้เขาขึ้นมาแล้วนะครับนี่นกหยิบ1 เดือน อะไรเขาใบร่วงหมดเลยนะครับ ใบร่วงหมดเลย ตอนนี้ยอดมาแล้ว หมอนทอง จันทบุรี3คุณต้องงามคุณต้องโตนะ ถ้าคุณไม่งามคุณไม่โต ปล่อยให้นกจิบ ปล่อยให้นกจิบน้องใหม่ โตแซง คุณก็ ริบหรี่นะครับ จันทบุรี3เขาว่าอร่อย เนี่ย3 ปีนะครับตัวนี้เจริญจะปูเล่นงาน ประคองแล้วประคองอีกนะครับ วันนี้ฝนตกอีกแน่นอนครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาฝน แรงมากครับแรงและนานด้วยครับ ไม่ต้องรดน้ำเป็นอาทิตย์เลยครับ ทองคำนี่2 ปีครับ2 ปีเกือบ2 เมตร ก็โอเคอยู่นะครับกำลังพุ่งเลยครับ ชื่อเพราะ ลูกเป็นยังไงยังไม่รู้ นะครับ อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ชอบชื่อ ขอเป็นทุเรียนครับ ใช้ได้หมด ตอนนี้ทุกต้นดอก ใบกำลัง สวยงามครับ ฝนไปปล่อยครับ ทำท่าจะมาครับ ดูพระเอกต้นพระเอก ใบสวยครับ โอเคครับผมคลิปนี้ ทิ้งท้ายด้วยกบตะเหมยครับ กบตะเหมย กบตะเหมยกำลังสวย กบตะเหมย โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ